สวัสดีครับผมก็คลิปนี้มาอยู่กับจักรยานไฟฟ้านะครับผม ก็จะพามาเปลี่ยนมือเบรก นี่เลยของเดิมมันหักนะ ก็เลยจะทำการเปลี่ยนนะครับผมอันนี้เป็นรถตาที่เอามาให้เปลี่ยนให้นี่นะครับมือเบรกอันนี้ของใหม่นะครับ ลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างใต้นะครับมือเบรกผมจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบฝาข้างสองอัน เพราะอะไรถึงเลือกแบบฝาข้างสองอันนะครับดูนี่ ถ้าเราเลือกแบบเดิมแบบเดิมมันจะเป็นน็อตตัวเดียวอันนี้ผมคลายน็อตแล้วนะครับ แบบเดิมจะเป็นน็อตตัวเดียวแล้วล็อกนะครับผม การถอดหรือการใส่ต้องถอดประกับด้วยนะครับทั้งสองข้างต้องถอดพวกชุดประกับ แต่ถ้าแบบประกับ แบบนี้แบบประกบนะครับแบบนี้ เราไม่ต้องถอดพวกประกับพวกนี้นะครับ เราสามารถประกบใส่เข้าไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องถอด ส่วนอันเก่าที่เราจะถอดนะครับผมพอคลายน็อตแล้ว ให้เรารูดมันมา ด้านหน้าแบบนี้ อันนี้ผมทำงานคนเดียวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ทำขั้นตอนการตัดให้ดู อ่าให้รูดมาแบบนี้นะครับผมเพื่อให้มันพ้นตัวนี้แล้วก็ใช้หินเจีย ลูกหมูนะครับผมตัดออกเลย เพราะยังไงเราก็เปลี่ยนอยู่แล้วมันเสียอยู่แล้วนะครับตัดออกเลยแล้วเราก็ เอาตัวใหม่ ประกบเข้าไปได้เลยนะครับผมมันจะง่ายมาก ก็เดี๋ยวผมตัดเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมแต่ตอนตัดอาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้นะครับผม อ่าตอนนี้ได้ทำการตัดออกเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมแบบนี้ อ่า อ่าไม่โฟกัสด้วยอ่านี่ครับตัดออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับแล้วเราก็เอาออก ค่อยงัดออกนะครับตัวนี้ ก็ตัดก็อย่าตัดไปสูงมากนะครับผมเพราะว่ามันยังเป็นโค้งๆอยู่เดี๋ยวมันจะตีไม่ออกนะครับผมตัดก็ตัด กึ่งกลางก็ได้นะครับกึ่งกลางเอาที่เราสะดวกแต่อย่าไปชิดกับตัวนี้มากหรือชิดกับตัวล็อกด้านล่างมากเกินไปนะครับมันจะตัดออกไม่ได้ ส่วนประกับใหม่ที่เราจะใส่นะครับ เนี่ยมันง่ายแบบนี้นะครับผมที่เลือกมาเพราะมันง่ายแบบนี้นี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขันล็อกได้เลยนี่ เดี๋ยวหาวางให้ดูก่อน อ่านี่นะครับแล้วเราก็ประกับ อีกด้านหนึ่งสวมเข้าไปนี่ แล้วก็ขันล็อกได้เลยครับ อ่า แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมารื้อนะครับน็อต ข้างหน้าเพราะว่ามันจะมีสาย เซ็นเซอร์นะครับผมที่เราต้องต่อใหม่ถ้าเป็นปลั๊กเดียวกัน ก็เสียบได้เลยแต่ถ้าเป็นปลั๊กคนละแบบก็ต้องตัดต่อสายนะครับ สายเซ็นเซอร์เก่าตัวนี้นะครับสายเซ็นเซอร์เก่า เดี๋ยวผมไปถอดก่อน อ่ามาดูการถอด สายออกจากตัวนี้นะครับผม บางคนอาจจะปลด ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้กับข้างหลังเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ของผมจะใช้วิธีดัน ดันแล้วหาอะไรมัดไว้ก็ได้นะครับเนี่ยดันตัวนี้ ดันไว้นะครับแล้วหาอะไรมัด นะครับพอมัดแล้วปุ๊บเรามาดูข้างบน อ่าเนี่ยอันนี้ที่มือเบรก จะต้องหมุน แหวนนอกกับแหวนในนะครับผมให้มันอยู่ลักษณะนี้ อ่าให้มันตรง ตรงแนวนี้เลยนะครับผมเพื่อเราจะได้ดึงสลิงออกได้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดู พอมันตรงแล้วเราก็จะดึง มันไม่มีคนถือกล้องก็จะประมาณนี้อ่าพอมันตรงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะเอาออกได้แล้วก็ บีบออกมาเราก็จะเจอลักษณะนี้ อ่านี่นะครับผม แล้วก็ดันออกด้านข้างมาเลย ก็คือเราจะหมุนให้มันตรงล็อกนะครับ อันนี้มันน่าจะกินมานานแล้วต้องใช้ครีมบีบออก หมุนให้มันตรงนะครับผมแล้วก็สไลด์ออกมาได้เลยนะครับตอนใส่ก็ลักษณะเดียวกันใส่ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ตั้ง ตัวเกลียวตั้งระดับนะครับ ให้มันตรงแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือวิธีการถอดส่วนสายเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสองนะครับผมแต่ที่สั่งมา จะเป็นแบบสามเขี้ยวสามรูนะครับ อ่า นี่จะเป็นแบบสามรูนะครับแต่ว่าของเดิม จะเป็นแบบสองรูนะครับ นี่ ก็เราก็ตัดต่อสายเอานะครับตัวนี้ อ่ามาดูการใส่นะครับผมอันนี้ก็คือประกบ ประกับเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาประกับใส่แล้วก็ใส่น็อตสองตัว นะครับนี่ ส่วนแฮนด์ถ้าใครติดนะครับผมก็คือมันจะมีด้านฝั่งหน้าเป็นของสายคันเร่งตัวนี้นะครับผม ถ้ามันติดนะครับเลยเชิดแบบนี้นะครับผม แฮนด์เราปรับได้ด้วยหกเหลี่ยมใช้หกเหลี่ยมเล็กๆนะครับผมมันจะมีหกเหลี่ยมเล็กๆขันเพื่อที่เราจะปรับแฮนด์ได้ ฝั่งนี้เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะมีหกเหลี่ยมเล็กๆให้เราปรับนะครับ ส่วนนี้ผมปรับแล้วเรียบร้อยแล้วก็ดันเข้าอ่าแล้วเราก็ขันล็อกเข้าไป ก็ตั้งให้ระยะพอดีกับที่เราต้องการนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ <coughs> ดูนี้ มาเลยเดินมาเลย มาดูฝั่งนี้ที่เราจะใส่นะครับผมที่บอกก็คือเราจะหมุน นี่ตรงนี้นะครับผมให้มันตรง นี่นะครับ เดี๋ยวบังก่อน อ่าแบบนี้นะครับผมให้มันตรงแล้วเราก็จะใส่เข้าไปแต่เราจะใส่จากด้านนอกก่อนนะครับอ่า การใส่ด้านนอกนะครับ ก็นี่เลย ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้เหมือนต้นถอดนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ดันเข้าร่องนะครับ ปล่อย แบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเสร็จนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ล็อกตั้งนะครับ ไม่ให้สลิงมันหลุดออกมาได้นะครับ ก็เป็นว่าเบรกฝั่งนี้ <coughs> ใส่ได้แล้ว อีกฝั่งก็ทำเหมือนกัน อ่า มาดูที่ตัวปลั๊กนะครับ ปลั๊ก อ่า ปลั๊กอันนี้จะเป็นปลั๊กเก่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นสองรู ปลั๊กใหม่มันจะเป็นสามรูนะครับ เห็นไหมเนาะ อ่า อย่างนี้ นี่นะครับ เทคนิคของผมนะครับ ผมจะไม่ได้ตัดสาย แต่ผมจะทำการถอดนะครับ ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปกับตัวเก่า อ่า เดี๋ยวผมจะถอดตัวใหม่ ก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะครับ ผมเป็นตัวถอดกิ๊บต่างๆนะครับ ก็เลือกตามที่เราถอดได้ บางคนใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับ จิ้มเข้าไปเพราะว่ามันจะมีเดือยล็อกอยู่นะครับ ชัดไหม
ชัดอยู่
อ่า มันจะมีเดือยล็อกอยู่นะครับ เราก็จิ้มเดือยล็อกลงไป เราก็ดึงสายออกมา อืม แบบนี้นะครับ อ่า พอเราจะใส่เข้าไปเราก็งัดของเดิมออกมาก่อน ที่เราบีบเข้าไปเมื่อกี้ งัดให้มันขึ้นมา เพื่อที่มันจะไปล็อกกับตัวใหม่ได้ อืม แบบนี้นะครับ ลักษณะ นี่นะครับ เดือยล็อก แล้วก็ของเก่า นี่ทำเหมือนกัน กดเข้าไป แล้วก็ดึงสายออก อ่า แล้วเราก็เอาสายที่เราถอดเมื่อกี้มาใส่แทน อ่า ลักษณะนี้ อ่า เราก็จะได้แล้วนะครับนี่ สายเบรกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ปลั๊กเหมือนเดิมนี่แบบนี้นะครับ ก็ทดสอบดูนะครับ ไม่ทำงานอ๋อ สงสัยแบตหมด เรียบร้อยแบตหมดแล้วครับ <laughs> อ่า ข้างอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะได้ไม่ต้องตัดสายนะครับผม ตัดสายต่อสาย แต่ถ้าใครที่ปลั๊กมันไม่ตรงก็จำเป็นต้องตัดจริงๆ ก็ต้องตัดนะครับ งัดเดือยล็อกออกมา ให้มันง้างออกมาคืน แล้วก็ปลั๊กเก่า ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ ใส่ฝั่งไหนก็ได้ เสียบเข้าปลั๊ก ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมแล้วเราก็มา ใส่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ หมุนให้ตรง อันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวล็อกก่อนแล้วกัน หมุนให้ตรงกัน นะครับ ตรงรู แล้วก็ดึงเข้าไป ใส่ โอ้โห สงสัยสนิมกินสายนะครับเนี่ย ก็หลังจากการเปิด ขึ้นมานะครับผม เปิดฝาออกมาก็เจอ นี่เลยนะครับผม ปัญหาที่ทำให้ไฟไม่จ่ายนะครับ ขั้วหักนะครับ นี่ขาดเลยสองขั้วนะครับ อันนี้ขาด อันนี้หัก หักออกเลยสองขั้ว นะครับ ก็ จุดที่มันทำให้หักนะครับ นี่เลย ตอนที่เราปิดฝาไปนะครับ ตรงนี้มันจะไปทับกับขั้ว ขั้วแบตนะครับ มันทำให้พับ แล้วพอเราเหยียบไปนานๆ หรือรถตกหลุมตกอะไรแล้วกระแทกกระเด้งกระดอน มันก็เหมือนกันเราดัดเหล็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนถึงคราวที่มันหัก วิธีแก้ตรงนี้นะครับผมก่อนนะครับ กรณีที่เราเปลี่ยนแบตใหม่นะ พยายามหาอะไรมาค้ำณจุดนี้นะครับ จุดนี้หรือจุดนี้ก็ได้ ให้มันสูงขึ้นมานะครับผม สังเกตไหมครับ เนี่ย ถ้ามองเฉียงๆว่ามันจะแอ่นลงไปตรงกลาง นะ เพราะว่าน้ำหนักขาน้ำหนักอะไรมันทิ้งลงไปตรงกลางนะผมมันทำให้ไอ้ปุ่ม ปุ่มเนี้ย ที่มันแอ่นเนี่ยนะครับผมมันแอ่นลงไปทับกับตัวแบต ที่มันอยู่ตรงเนี้ยครับ มันก็ลงไปทับกับขั้วแบตนะครับผมพวกขั้วแบตมันทำให้มันหัก แล้วเราใช้ไปนานนะครับมันไม่หักทันทีทันใดนะครับผมแต่ว่าสะสมไปนานๆนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราจะมาแก้ปัญหาให้ใช้งานได้คืนนะ ด้วยวิธีการนะครับผมก็คือ เราจะเจาะรูนะครับผมเจาะไม่ต้องเจาะจนทะลุนะครับเจาะรูลงไปให้ถึงเนื้อตะกั่วนะครับผมแล้วก็ขันสกรูเข้าไปนะครับ สกรู ก็ตัวสกรูนะครับผมใครจะทำเป็นบัตรกีก็ได้แต่ของผมจะใส่ คู่กับตัวนี้นะครับผมเป็นแหวนเป็นหางปลากลมนะครับใส่แล้วก็ขันล็อกเข้าไป แล้วเราจะบัดกรีกับตัวนี้นะครับมันจะง่ายนะครับมันจะไม่ร้อนตัวแบตด้วย นะครับผมก็ การเลือกจะเอาเลือกน็อตเล็กน็อตใหญ่แล้วแต่เรานะครับผมว่าจะเอาแบบไหนแต่ของผมก็จะใช้หางปลาในการค้ำเข้าไป น็อตก็ประมาณนี้วิธีการเจาะรูนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดู เจาะแค่พอเห็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เซรามิกนะครับ เจาะให้เห็นเหมือนเห็นเหมือนตะกั่วออกมานะครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้มันเป็นขุยแดงๆนะครับ อย่าอย่าเจาะเร็วนะครับผมค่อยๆลง อ่านี่เห็นไหมครับ ชัดไหม อ่าก็คือ มันถึงเนื้อตะกั่วแล้วนะครับ ไหนเนาะปลายสว่านอ่านี่นะครับขาวๆนี่นะครับผม อ่าเป่าออกแล้วเราก็จะขัน สกรูเข้าไปนะครับ สกรูที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ หาไขควงก่อน อ่า จะขันไปแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะขันเข้าไปให้ตึงนะครับผมอันนี้ผมทำมือเดียว มาดูรูต่อไป ก็ทำเหมือนกันนะครับผมเจาะเข้าไป รูนี้ค่อนข้างตื้นหน่อย เจาะนิดเดียวก็เจอเลยนะ อ่าก็เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่เหมือนกันเมื่อกี้นะครับผมเอารวงไปทางไหนละ เอารวงหายนะครับ อ๋อนี่ ก็เดี๋ยวทำการใส่แล้วผมจะประกอบให้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง
อ่ามาต่อที่การเปลี่ยนสายเบรกนะครับนี่มาแล้วสายเบรก สายเบรกหลังสังเกตง่ายสปริงจะใหญ่นะครับผมแล้วก็เส้นยาว สายเบรกหน้าสปริงจะเล็กแล้วก็มีลูกยางนะครับผมไอ แล้วก็สั้นด้วยนะครับ ก็ถอดอันนี้คือถอดไม่ได้สนิมมันกินหมดนะครับผมก็ลูกหมู ตัดออกเลยตัดทิ้งเลยครับนั่นแล้วก็เปลี่ยนละ แล้วก็ถอดน็อตด้านข้างเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยน ก็ตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มละงานรีบนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตอน ตอนเปลี่ยนให้ดูนะครับผมก็จะแบบเปลี่ยนแบบเร่งๆเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่เลยเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ อ่า เบรกหลังนะครับ เบรกหลังก็ สายมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะใช้ได้ทั้งสองรุ่น อันนี้จะเป็นรุ่นแบบน็อตหนีบนะครับ นี่น็อตหนีบ แล้วก็แค่มาตัดให้มันพอดีนะครับอันนี้คือของ ที่มันเหลือออกเนี่ยตัดให้พอดีกับตัวของเรา กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือสายที่ไม่ต้องตัดสามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยล้อหลังนะครับอันนี้พูดถึงล้อหลัง เอาไปใส่ได้เลยก็ใส่ได้เลยตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สาย เปิดมาเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมการเปลี่ยน เบรกมือนะครับเบรกมือสายขวาแล้วก็สายเบรก หน้าหลังนะครับ ก็ส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คลิปนะครับผมลองเปิดไปดูได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับผม